ทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะคือหลังจากที่เรากินทุเรียนไปคือแบบว่า มันก็ติดต้องไปถ้ำกระบอกออกทุเรียนกันแล้ว <laughs> คือ เป็นคนที่ชอบทุเรียนมากเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องหาสายเปย์แล้วทีนี้ในข่าวเขาบอกว่าทุเรียนลูกละแสนเราก็ต้องซื้อกินเองเป็นไหมมันเสียดายตังค์อ่ะต้องหาคนซื้อให้กินมีใครบ้างนะ ที่จะใจดีซื้อให้เรากินใครบ้างนะ ใครบ้างนะ ใครบ้างเฮ้ย
โอ้ย พี่พี่บ่นอะไรของพี่อ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอไอ้ที่พูดไปเนี่ย
นู่นกำลังดูปลาอยู่
ดูปลาด้วยไหนใครเอาปลามาปล่อยมาเลี้ยงมาอะไรเนี่ย
ว่าไงนะ
อันนี้คลองแสนแสบหรือเปล่าเวนิสอยู่เหมือนอยู่เวนิส
คลองแสนแสบที่ไหนนี่เวนิส
เวนิสเหรอ
เวนิสเออ
เธอฉันหิวทุเรียนอีกแล้วอ่ะ
หิวทุเรียนอีกแล้ว
เออ
ป้าดทำไมขยันกินทุเรียนจัง
<laughs> พอมันได้ติดเอาพอมันได้กินแล้วมันก็ออกไม่ได้ไง
เนาะ
อืมแล้วข่าวยิ่งมาแบบคืออะไรวะทุเรียนลูกละแสน
ว่า ลูกละแสน
เออ อันนี้ทองห้าบาทก็เธอก็ยังกล้าให้
ครับ
วันนี้พี่ขออีกอย่างหนึ่งถ้าเธอจะให้พี่หายโกรธแบบสนิทเลยนะ
จะบอกว่าทุเรียนลูกละแสน
เธอเธอก็รู้นี่
สบายสบาย
เฮ้ยทำไมน้องรู้วะน้องเก่งอ่ะเออ
สบายสบาย สบายสบายอยู่แล้วบอกเลย
จริงนะ
ลูกลูกละแสนใช่ไหม
ลูกละแสน
แล้วสัญญาว่าพี่จะต้องกินให้หมด โอเคนะ
โอ้ยชิวชิว
เออ
พร้อมไหม
พร้อม
ไปซื้อที่ไหนมีที่ซื้อเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไป
จริงปะ
รับรองว่าโมเทสมาก
ทุกคนงงมากตั้งแต่คลิปที่แล้วมีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะ
เออ โมเทส
โมเทสแล้วอะไรอีก
มาแคสเก
โมเทสกี้คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนก็ไปคอมเมนต์โมเทสคือโมเดสคืออันเดียวกันไหม
เออโมเทสอะไรที่พี่บอกคือหมอนทองอะไรป่ะหมอนทองแล้วพี่บอกอะไรโมเทสโมเทสคืออะไรวะ
นี่แล้วก็หลายๆคนกำลังลุ้นกับฟันฉันอยู่ไอ้ไอ้ครั้งนั้นนะที่เธอยิงเข้าฟันฉันฉันยังไม่ได้ใส่ฟันไอ้ใส่เลยเดี๋ยวเรา
เออ ปกติปกติตลอดที่ผ่านมานี่ยี่สิบกว่าปีที่พี่อยู่โปงลางมานี่คือเคี้ยวว่องตลอดอยู่แล้ว
ไม่ใช่
เคี้ยวว่อง
เพิ่งไปถอนฟันจัดฟันยังไงนี่นี่นี่
อ๋อเพิ่งถอน
เออ
อืม
มันโมเทสมากเลยตอนเนี้ย
แล้ววันนี้ใส่อยู่เนี่ย
ใส่เดี๋ยวต้องถอดตอนกินทุเรียนลูกละแสน
ใส่ดู โอ้โหเยี่ยมมาก ไปโอเค
พร้อมหรือยัง
พร้อมละจัดไป
พายเรือไปนะ
ครับโมเทสมากไปละ
ไปโมเทสมากไปไปไป
เออไปละ
ทุกๆคนตอนนี้ลาล่ามุ่งมั่นมาก หวังว่าแบบความกตัญญูของน้องอ่ะเนาะ ทำงานแบบว่า ได้เงินได้ทองทองก็กล้าเปย์พี่ วันนี้มันก็ แคเมสกี้อะไรนะ
มาแค่
มาแคสกี้
โมเทส
โมเทส ไปแล้ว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  ทุเรียนหนึ่งแสนต้องเดินไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ รับรองว่า แน่นอน
โอ้โห ไปค่ะไปค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่พอจะออกไปไหนมาไหน ตอนไหน ได้บ้างนะคะ ไหนไหนทุเรียนราคาแสน
นี่ไงทุเรียนราคาแสนเนี่ย
ไหน
เนี่ย โอ้โห
ในแสน
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยแสนหนึ่ง
ไม่ <laughs> ใช่ลูกละแสน
ไม่ใช่ก็ทั้งหมดในแสนหนึ่งเนี่ย นะพี่กินหมดหรือเปล่า
เธอซื้อให้หมดนี่เหรอ
จะซื้อให้หมดเลยแต่มีข้อแม้ต้องกินให้หมดนี่นะแสนหนึ่งถ้ากินไม่หมดพี่จะเสียทอง
บอก
<laughs> นี่พี่เสียทองเนี่ย แสนห้านี่
อันนี้ห้าบาทที่ให้ฉันแล้วให้แล้วให้เลยไม่มีเสียเออ
ให้แล้วให้เลยแต่มีข้อแม้ต้องกินทุเรียนให้หมดนะแสนพามาแล้ว
อ๋อ
เห็นบนนักบนหนาว่าอยากกินทุเรียนแสนหนึ่ง วันนี้น้องจัดให้เลยเต็มที่ไม่อั้นอ่ะสั่งแกะหมดเลยครับผม <laughs> ใช่เหรอ
เอาลูกเดียวก็พอ
อ๋อลูกเดียว
ลูกเดียวก็พอเออ
ลูกเดียวนะ โอ้โหนี่นี่นี่ราชาผลไม้
เอออันนี้เป็น
ของที่พี่ชอบ
อันนี้เป็นทุเรียนคัดอันนี้เป็นทุเรียนคัด
คัดเลยบอก
เกรด เอ พรีเมียมแมน
โลเท่าไหร่
อันนี้โลละสองร้อยห้าสิบ
โลสองร้อยห้าสิบ
แต่ สองร้อยห้าสิบคือทั้งหน่วยพ่อค้าพ่อค้ากสิบอกภาษาฝรั่งเศสก็หน่อยนะ
อ๋อ เออ
อันเนี้ยถ้าช่างทั้งเปลือกอะโลละสองร้อยห้าสิบ
อ่า
เป็นแงะออกมาเนี่ยคือโลละเก้าร้อย
เนื้อละเก้าร้อยโลละเก้าร้อย
อันนี้คือเออ โลละเก้าร้อย
ขีดละเก้าสิบ
ขีดละเก้าสิบฉันว่าจะกินขีดเดียวพอ
เพราะฉะนั้นรวมฮะ ขีดเดียวพอ
กินขีดเดียวพอ
เอาแล้วไม่เอาแสนหนึ่ง
เอาสิกินอย่างมันเนี่ยกินอย่างนี้ได้ไหมคือเราเรากินไปก่อนแล้วเราค่อยไปชั่งน้ำหนัก
หายากบอก น้ำหนักอะไรวะ
เพราะว่ากินเข้าไปถึงโลไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอ อะไรวะ ไหนบอกว่าแสนหนึ่งเนี่ยพามาแล้วเอาให้เอาเอาให้
ไม่ใช่เข้าใจว่ากินน่ะน้ำหนักเรามันไม่ขึ้นอยู่แล้วโลนึง แต่ว่าอันเนี้ยถ้าชั่งมันเป็นโลเข้าใจปะเราก็ชั่งถ้ากินไม่ถึงโลเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ไงเข้าใจปะ
อ๋อ เหรอ
เออ
ไหน
นี่แหละนี่
เอาแล้วสรุปแสนหนึ่งไม่เอาแล้วเอาเจ้าลูกเดียว
เอาลูกเดียว
เป็นเป็นอย่างยาเสียทองบ่
ยันเสียทอง
โอ้ย จะหาอยากอีกเรื่องนี้
เอาเลือกเลือกลูกมาเนี่ยเลือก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 
เอา เอาเป็นที่เรียบร้อย
อะไร
ทุเรียนแสนหนึ่งใช่ไหม
ทุเรียนแสนแต่ว่าเอาลูกเดียวพอ
เอาลูกเดียวพอเพราะว่า
<laughs> กลัวเสียทอง
กลัวเสียทอง อ่ะวันนี้เราจะมากินกันเอาพี่เอาให้หายอยากเลยเต็มที่
โอ้ย สาธิตการกิน
นะ เปทุเรียนอีกแล้ว
ไปด้วยทุเรียนยอมอ้วนมันคือหน้าทุเรียนโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดนะพูดนะ อืม
เป็นไงบ้าง
พ่อค่ะคือน้ำลายน้ำอึกอึกอยู่
อย่าง
อุ้ยมันหวานมันมันนะมันแบบ อืม
อร่อยมาก รสชาติเป็นไงบ้าง
เธอมันหวานมันมันมันอร่อยมากมันแคเวสกี้มาก เนาะอะไรแคเวส
อะไรนะ ใช่ไหมกี้
แคเวสกี้นะคะเตี้ย อืม
อร่อยมากๆ
พอปะ
อร่อยมากๆครับ โอ้อันนี้มาใหม่เลย
โอ้ย
นี่นี่ท่านผู้ชม ดู อืม
แพงบอก
นะครับ แล้วใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมนี่มาเจอกับแม่ค้าสุดสวยของเราได้ตรงที่ตรงนี้เลยตรงไหนนะครับ
ปั๊มน้ำมันปตทค่ะ
ปั๊มน้ำมัน
เส้นตัดใหม่
ปั๊มน้ำมันปตทเส้นตัดใหม่เจอกับคุณพี่ชื่อพี่อะไรนะครับ
ที่บนค่ะ
พี่บนเออนี่
บอกว่าเนี่ย
บอกว่า
ใครดูคลิปนี้บอกว่ามาจากลาล่าถ้าผู้ใดมาเสือก ลดให้
เออ
ลดให้เองเลย ทุเรียนราคาแสนถ้ากินบ่เบิดเสียท้องเยอะละ
อ่ะ เจ็ดใช่
กินบ่เบิดเสียท้องเลยเหรอ
เออ อร่อยจริงบอกเลย คุณภาพแบบสุดยอด
อ๋อ อืม
นี่นี่
กูก็แซ่บครับแต่ว่า
ไปยัง มา
เอายังกินอยู่เนี่ย
กินอีกนะ
ไปทางต่อไป
ไปเดี๋ยวเอาไปกินต่อที่บ้าน
ไม่เอา
ฮะ แล้ว
เอาขึ้นรถไม่ได้มันจะเหม็น
มันขึ้นได้
ไม่ได้
ขึ้นได้
ไม่ได้
เดี๋ยวผมจัดการให้ผมมีวิธี
เหรอ
อืมไป แม่ค้าครับเอาใส่เอาถุงครับ ไปเดี๋ยวผมจัดการให้รับรองว่าวิธีนี้ไม่เหม็นแน่นอน
ถ้ารถฉันเหม็นจะเสียทองอีกนะ
จัดไปเลยครับท่าน
มึงจะเอาไอ้เปลือกทุเรียนฟาดนะ ถ้ารถฉันเหม็นนะ
ไม่เหม็นแน่นอนวิธีนี้อ่ารับรองได้เลยว่า รับรองได้เลยว่า
ฮะ
แน่นอน
เอางั้นห่องั้นห่อ
ไปห่อกลับบ้านใส่ถุงเลยครับ
อืม คาบาสกี้มา อืม
อืม
เป็นยังไงคะคุณเป็นยังไงคะ
สุดยอดสุดค่อย
อีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่ง
คือได้ feel มากนะเนี่ยเรากิน
แกะแล้วกินเลย
แกะแล้วกินเลยสดๆมากแล้วกลิ่นหอมหุยๆมาก
กินหอมมือ อื
อืม
ม
มา
เธอ รถมันจะเหม็นพี่ไม่เคยเอาทุเรียนขึ้นรถสักทีเลยนะ
ฮะ ไม่เหม็นนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปนั่งในรถนะงามๆไป
ขัดใจฉันแม่
บ่เหม็นดอกพี่เหม็นยังไง
ก็บอกให้กินให้มันจบ
เออไม่เหม็นเอาพี่อ่าเดี๋ยวพี่ขึ้นรถก่อน อ่าพี่ขึ้นรถก่อนนะอ่าเอาไหนพี่ไปไหนไหนไหนเอาอยู่นี่ก่อน
ว้ายโถ่
<laughs> เอานั่งรถก่อนเออเหม็นแน่นอนนะนี่ นี่ได้มาแล้วทุเรียนแถม
อะไรนะอะไรอินในกลางไหมนะเอกอะ
แถมเงาะด้วย <laughs> อะไรนะ
มันในกลาง
ในกากเลยวะ แถมเงาะด้วย
กลางเนี่ย
เออแถมเงาะแถมเงาะ รับรองว่าไม่เหม็นแน่นอนได้ทั้งทุเรียนนี่เขาแถมเงาะมาด้วยอ่าไม่เหม็นนะไม่เหม็นแน่นอนรับรองนั่งสบายๆยาวๆใจเย็นๆ <laughs> อ่ะนี่เลยไม่เหม็นแน่นอนนี่แล้วแถมเงาะด้วยแถมเงาะด้วยเอาเอาไปนี่เลยอ่าโอเคนะเนี่ย เดี๋ยวผมไปขับรถให้รับรองไม่เหม็น เอาไปทีเนี้ยไม่เหม็นแน่นอนสบายใจได้ เอาไปสบายใจสบายใจได้ไม่เหม็นสบายใจเอาไปเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเออ
ไปนะ อ่ะบายบาย
ไปแล้วแล้วฉันล่ะฉันอยู่ไหนโอ๊ย ทุเรียนทุเรียน ไปไปให้สบายใจ ทำดูมันทำดูมันทำ ดูมันทำ นิสัย มึงจำไว้ ไปไปกลับมาก่อน รอก่อน จำไว้เลยนะ เรามีราชรถไม่ง้อจะไปก็ไปเดี๋ยวจะแซงให้ดูจะแซงให้ดูไป